ในยุคที่แอลกอฮอล์แพงหาซื้อยาก เราก็ใช้สารเคมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า BKC 80% หรือว่า Sanisol ชื่อทางการเขาอะไรไม่รู้ เบนซาโคอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่นะฮะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ มีความเข้มข้นอยู่ 80% ตามสูตรที่เขาให้มาคือถ้าใช้กับผิวหนังคนจะใช้ความเข้มข้นที่ 0.1% นะฮะ เดี๋ยวเรามาชั่งตวงวัดกันดีกว่า ไซลิง หนัก 2 กรัม ไซลิงขนาด 3 ซีซี หนัก 2 กรัม ขวดน้ำ 1.5 ลิตร ที่แถมมาจากปั๊ม PT หนัก 32 กรัม นะฮะ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะได้สารละลาย ที่ 1,000 มิลลิกรัม 1,000 มิลลิกรัม 1 กิโลกรัมนะฮะ เราต้องใช้ BKC อยู่ที่ 1.25 กรัม แล้วก็ใช้น้ำอยู่ 998.75 กรัม โอเค เดี๋ยวเรามาชั่งกันดีกว่าว่า BKC 1.25 กรัมเนี่ยมันจะใช้กี่ซีซี เนื่องจากตาชั่งมีความละเอียดอยู่แค่ หน่วย 1 กรัม นะฮะ งั้นก็เลย 1.25 กรัมตวงไม่ได้ เอาเป็นว่า แถมไปแล้วกัน เข้มข้นนิดนึง ประมาณนี้แหละ อ้าว ดับ จาก 2 กรัมเพิ่มเป็น 3 กรัมก็ได้กรัมหนึ่งนะ แถมอีกนิดนึง ประมาณเกือบ 2 ซีซี 1.5 กว่าๆนะฮะ โดยประมาณ อ๋อ เนี่ย ประมาณนี้แหละ นะครับ เราก็ชั่งน้ำมา น้ำหนักขวดอยู่ 32 กรัม เราต้องการน้ำ 998.75 กรัม ก็ ประมาณ 1,030 กรัม นะฮะ น้ำหนักน้ำรวมขวด อยู่ราวๆนี้ นี่คือขวด 1.5 ลิตร นะฮะ เราก็ผสมสารละลายลงไป ล้างไม่หมดนี่มันจะเป็น ลักษณะอย่างกับน้ำเชื่อมเลยนะฮะ สีจะเปลี่ยนออกมาเป็นสีฟ้าๆเดี๋ยวล้างไซลิงด้วย นี่นะครับ หลังจากผสมเสร็จแล้ว น้ำหนักก็ขึ้นมานิดนึง นะฮะ เดี๋ยวไปหาฝาก่อน เอาฝาไปทิ้งไหนเนี่ย เขย่าเขย่าเขย่า นี่นะครับ สารละลาย BKC 0.1% ใช้กับพื้นผิว มนุษย์ได้ เอาไว้ฆ่าเชื้อล้างมือ แล้วเราก็ไปแบ่งใส่ขวดสเปรย์เป็นอันเสร็จพิธี เหลืออีกเพียบเลยนะครับ ลิตรหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ คนชั่งเป็นกิโลฮะ 1 กิโล ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ <laughs> ยังเหลือกิโลกว่าเหมือนเดิม อันนี้คือรวมขวดพลาสติกแล้ว